โทษนะครับอยากจะสอบถามลูกค้าว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าการประเมินการมาส่งวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าให้กี่คะแนนดีถ้าเกิดว่าเริ่มต้น10คะแนนนะครับลูกค้า
ค่ะ ค่ะก็ให้เต็ม10เลยค่ะเพราะว่าบริการดีมากค่ะ บริการดีมากแนะนำวิธีการใช้งานแบบว่าเข้าใจง่ายมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ ที่นี่ท่าฉาง สมชายเครื่องออกกำลังกาย เอ็นเจ ฟิตเนสสุราษฎร์ธานีนะครับกับท่าฉางเนี่ยก็หมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านเนี่ยก็หลายๆเจ้าแล้วนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับก็ ลูกค้าเปิดร้านกิจการเสริมสวยนะครับนะฮะเป็นบูซาลอนนะครับก็ ใครที่ท่านใดที่ ทำผมหรือว่าอะไรต่างๆก็แนะนำนะครับที่นี่เลยท่าฉางเลยนะครับเดี๋ยว ลูกค้าได้สนับสนุนในเรื่องของลู่วิ่งอีกหนึ่งตัวนะครับที่มาจัดวางในวันนี้ ก็ผมเองได้มาจัดตั้งให้กับลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวเชิญ มาดูพร้อมๆกันนะครับทีมงานได้จัดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้แก่รุ่นตระกูลไลท์ปารีสนะครับสวยมากเลยรุ่นนี้นะครับ สวยมากนะครับสวยมากก็เดี๋ยว อยากจะแนะนำลูกค้า โทษนะครับอยากจะสอบถามลูกค้าว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าการประเมินการมาส่งวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าให้กี่คะแนนดีถ้าเกิดว่าเริ่มต้น10คะแนนนะครับลูกค้า
ค่ะ ค่ะก็ให้เต็ม10เลยค่ะเพราะว่าบริการดีมากค่ะ บริการดีมากแนะนำวิธีการใช้งานแบบว่าเข้าใจง่ายมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับเสียสละในเรื่องของ
ค่ะ
ให้ ทางร้าน เอ็นเจ ฟิตเนสสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้สอบถามการประเมินการ จัด วางอะไรต่างๆเพราะว่าเราเข้าถึงเรามาเองนะครับ
ค่ะ
มาถึงบ้านนะครับลูกค้าครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ นิดนึงครับว่าประทับใจตรงไหนบ้างครับลูกค้า
ค่ะ ก็ประทับใจตรงที่ว่ามีประกันนะคะตลอดอายุการใช้งานแล้วก็มีศูนย์ซ่อมเป็นของที่ร้านเองเลย ค่ะ
ครับ
คือมั่นใจเวลาเกิดมีปัญหาอะไรก็คือมีช่างมาทำให้ถึงบ้านนะคะก็คือเกิดความมั่นใจตรงนี้
ครับ ครับต้องขอขอบคุณลูกค้ามากคือเราทำแบบนี้มาตลอดนะครับลูกค้าครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับก็ไว้วางใจเราได้นะครับก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ให้ลูกค้าหลายๆท่านได้เลือกชมนะครับเพราะว่าอยู่ติดกับสุราษฎร์สุขภัณฑ์เลยโรงเรียนเทพมิตรมาประมาณ500
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมตร ครับเป็นร้านที่ครบครันในเรื่องของลู่วิ่งนะครับฝากไว้ที่ร้าน NJ ครับฟิตเนสสุราษฎร์ธานีสมชายและลูกค้าสวัสดีครับผมลูกค้าสวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ